คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มาสิวะ อุ้ยอะไรอ่ะเจ็ตสกีเหรอ เจ็ตสกีปะ
Five, four,
โอ้ยรอบนี้ทำอะไรวะเนี่ย
three, two,
นะนะ
one.
อุ้ย
เจ็ตสกี เจ็ต
โอ้โหชิบหาย
สกี เจ็ตสกี
โอ้
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรให้เก็บอ่ะ คืออะไรวะ อุ้ยบูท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  มันต้องกด E ด้วยมั้งใช่ไหมไอ้ที่เก็บเมื่อกี้ โอ้ยโดนแซงโดนแซงเต็มเลยว่ะ ไปครับจังหวะนี้ อึ๊บพุ่ง ผมไม่ต้องเก็บไม่ต้องกด E เออเออ อืม ขอที่บูธขอที่บูธหน่อย ขอที่บูธหน่อยครับขอที่บูธหน่อยครับ เฮ้ยไปดิเฮ้ย โอ้เซ็งว่ะ ขออนุญาตแซง ขออนุญาตแซง ขอที่บูธหน่อย ไม่มีที่บูธแล้วเหรอวะ อืม เฮ้ยทำไมเขาเร็วกว่าเราวะไอ้เหี้ยขับรถแม่งก็แรงกว่ากูขับเจ็ตสกีมันก็แรงกว่ากูอีกอะเนี่ย อืม รถโคตรแรงอะไอ้ข้างหน้าเดี๋ยวมันแซงผมไปเรื่อยๆมันแซงผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อืม ไม่ยอม ไม่ยอม พุ่งไป พุ่งไป แรงจังวะ มันแรงจังวะ โห อาร์ เอส ที่หนึ่ง โอ้โหที่ห้าที่หกโอ้โหใช่เหรอวะ ไม่ ฟาร์มคอยร้อยห้าสิบอัน ฟาร์ม coin ร้อยห้าสิบอัน กูใช้ไงหมดเนี่ย ที่หนึ่งได้อะไรวะ
ได้อะไรอ่ะเลี้ยว
ฟาร์ม coin ร้อยห้าสิบอัน
อืม
ไอ้แต่เจ็ตสกีมันมันอยู่ แต่แต่ไอช่วงหลังๆอ่ะมันไม่มีมันไม่มีไม่มีพื้นที่ให้แซงเว้ย มันไม่มีบูธไม่มีอะไรให้แซงไม่มีจุดให้พลาด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพิ่งโหลดเพิ่งโหลด
อ๋ออันนี้ต้องเช็คเช็คเน็ตหน่อยนะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ